สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องช่างต้อม Channel นะครับ EP นี้เรามาทำโซนิกกันนะครับ โซนิกของลูกค้านะครับ ตัวนี้ก็ อยากจะบอกลูกค้าว่า ส่งมาทำ คว้านลูกยืด3แล้วก็เปลี่ยนแคมตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนส่งมาลูกค้าน่าจะรีบนะครับ แล้วก็ลืมดูนะครับ อันนี้เราก็อยากจะบอกว่า กระเดื่องวาล์วไหม้นะครับ นี่ครับ กระเดื่องวาล์วไหม้ดำเลย เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะถอดกระเดื่องวาล์วออกมาให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ด้านใน อันนี้ก็จะเอามาเปลี่ยนแคมนะครับ ฝาก็เป็นฝาวาล์วเดิมนะครับ จะเปลี่ยนแคมนะครับ ก็ส่งมาทั้งแบบนี้แหละ เพราะว่าเราจะได้เซต นะครับ ตั้งวาล์วแบบนี้ให้เสร็จเลยนะครับ เห็นไหม เนี่ยเราจะได้ตั้งวาล์วให้เสร็จเลย ก็อย่างแรกเลยนะครับ มาดูวิธีการถอดเปลี่ยนกันก่อน นะครับ ถอดเปลี่ยนแคม เอาแคมออกยังไงนะครับ บางคนขับโซนิกอยู่ยังไม่รู้เลยนะครับ คลิปนี้เราก็มีคำตอบให้นะครับ หลายคนอยากรู้มากเลยนะครับ นี่ครับ ใช้คีมแบบนี้นะครับ ถ้าไม่มีแบบนี้ก็ใช้ เหล็กอะไรก็ได้ ไขควงแบนก็ได้ ซี่ลวดก็ได้ เจียแหลมๆ2อัน นะครับแต่มันจะออกยากหน่อย ถ้าใช้คีมจะรวดเร็วนะครับ ประหยัดเวลาหน่อยหนึ่งนะครับ ในการทำคลิป <laughs> ตัวนี้ก็ ถอดกิ๊บล็อกออกแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็เอาออกได้เลยนะครับ เคาะออกได้เลย นะครับ เดี๋ยวลองเคาะเบาๆดูก่อน ครับ เคาะบนฝาเลย <laughs> เบาๆนี่ครับ ไหลมาเลยเห็นไหม แต่จริงๆก็นะครับ เอาคีมนะครับ จับแล้วก็ดึงนะครับ ดึงออก แบบนี้นะครับ อันนี้ก็ ออกแล้วหลุดแล้วนะครับ เห็นไหม แคมลูกค้านะครับสึกเป็นทางเลย เป็นเส้นเลย นี่เปลี่ยนแคมใหม่ไปก็น่าจะสึกอีกนะครับ อันนี้ลูกเดิมวาล์วเดิมนะครับ เพิ่มเติม คือแคมนะครับ ทรงก็จะไม่เหมือนกันแล้วนะครับ เรื่องของทรง เรื่องท้อง เรื่องยอดองศา lip overlap นะครับ ก็คนละแบบกันหมดเลยนะครับ ก็เพิ่มรอบให้ไปนะครับ เพิ่มกำลัง ทีนี้เรามาดูด้านกระเดื่องวาล์วนะครับ ของลูกค้ากระเดื่องวาล์วสึกนะครับ ถ้าของเพื่อนๆเป็นแบบนี้นะครับ อย่าไปใส่นะครับ ให้ถอดกระเดื่องออก นะครับ ถอดกระเดื่องนะครับ ขันน็อต2ตัว นะครับ ขันออก แล้วก็ชักแกนออกตรงนี้นะครับ เอากระเดื่องออกได้เลยนะครับ อันนี้กระเดื่องวาล์วเสียนะครับ เสียแล้วพังแล้ว ถ้าเราไปใช้อ่ะ หน้าสัมผัสแคมเราเรียบนะครับ แต่กระเดื่องวาล์วไม่เรียบนะครับ มันจะ อยู่ประมาณนี้นะครับ จำลอง ภาพให้ดูนะครับ นี่มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ เวลาแคมหมุนเปิดฟึบ ไอความที่ว่าตรงนี้มันเรียบแล้วตรงนี้ไม่เรียบนะครับพอใช้ไปสักพักหนึ่งอ่ะเดี๋ยวตัวนี้ครับจะยุบตามตัวนี้ นะครับไม่ใช่ว่าเราเอาตัวเรียบใส่ใช้ไปนานๆแล้วเดี๋ยวกระเดื่องมันก็เรียบนะครับไม่ใช่นะครับ กระเดื่องเนี่ยมันแข็งกว่าแคมอีกนะครับแต่มันก็สึกหรอยุบนะครับน่าจะน้ำมันเครื่องแห้งหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเอาเป็นว่าเราก็จะ เปลี่ยนลูกปืนแคมไปให้นะครับทีนี้การเปลี่ยนลูกปืนแคมหลายคนซื้อไปเปลี่ยนยากเหมือนกันนะลูกปืนแคม ถ้าคนไม่เคยเปลี่ยนแล้วก็ไม่เข้าใจแล้วก็สตาร์ทไม่ติดอีกต่างหากนะครับเวลาเปลี่ยนผมจะบอกให้ว่า สับลูกปืนตัวนี้ออก1ตัว นะครับอัดแป้นตัวนี้ออกเสร็จปุ๊บช้อนนี้ออกพูดไปก็ไม่เห็นภาพเดี๋ยวไปทำให้ดูเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้สำคัญ นะครับถ้าเป็นรถเดิมใส่ได้นะครับรถเดิมใส่ได้เพราะว่าเป็นตัวลดกำลังอัดจะมีแกนลดกำลังอัดอยู่ที่ฝาตรงนี้นะครับถ้าเกิดใครไม่ใส่มันจะสตาร์ทไม่ติดติดแล้วก็จะบิดไม่ได้เบิ้ลไม่ได้นะครับจะงงกันเป็นวันเป็นคืนเป็นเดือนเป็นปีนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวพอเราเปลี่ยนแคมแต่งไปปุ๊บ นะครับเราใส่แค่ลูกปืนพอตัวลดกำลังอัดเราไม่ต้องใส่แล้วสาเหตุที่ตัวลดกำลังอัดไม่ใส่เพราะว่าหนึ่งเลยท้องแคมเนี่ยไม่เท่ากัน นะครับท้องแคมไม่เท่ากันทำให้ตัวลดกำลังอัดที่มาเดิมจากโรงงานตัวนี้นะครับไม่สามารถใส่ได้นะครับถ้าเกิดใครเอามาใส่ นะครับ มันก็จะมีปัญหาเลย นะครับพอเวลาตั้งวาล์วแล้วนะครับสตาร์ทแล้ววาล์วไอเสียเปิดตลอดมันจะยันค้างอยู่อย่างนั้นเลยนะครับเพราะว่าเขาออกแบบมานะครับตัวนี้นะครับเพื่อเพิ่มรอบเพิ่มกำลังนะครับแต่ถ้าเราไปใส่ตรงนี้เราไปลดกำลังอัดมันอีกนะครับทีนี้มันก็วิ่งเหมือนเดิมนะครับเผลอๆสตาร์ทไม่ติดเลยนะครับเรามาดูวิธีการเอา ลูกปืนแคมออกกันนะครับแล้วก็ อัดแป้นแคมนะครับอัดยังไงดูตรงไหนนะครับก็อย่างแรกเลยนะครับ เล็งไว้นะครับ เล็งไว้ร่องนี้นะครับ ตรงกับเม็ดลูกปืนดูเม็ดลูกปืนหมุนเม็ดลูกปืนให้ดีนะครับตรงกับเม็ดลูกปืนเสร็จแล้วนะครับหันมานะครับดูรูนี้นะครับมันจะเห็นเม็ดลูกปืนอยู่นะครับเวลาเราอัดเข้านะครับ เวลาเราอัดเข้าเราก็ดูเลย ให้ตรงเนี้ยนะครับ มันตรงกับตรงนี้เลย นี่นะครับถ้าเราหาอะไรมาทาบหน่อย มาวัดหน่อยหกเหลี่ยมก็ได้ไขควงก็ได้นะครับมันจะพอดีตรงกลางเลยเห็นไหม เนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางแบบนี้เลย นะครับตรงติ่งตรงเนี้ยเขาทำมานะครับ และตรงติ่งตรงเนี้ยมาข้างหน้านะครับพอใส่ไปเงี้ยมาข้างหน้ายาวกลับหลังนะครับเดี๋ยวมันเพี้ยนนะครับเอามาข้างหน้าแบบเดิมมันนะครับหูตรงนี้ก็ ตรงติ่งตรงนี้นะครับที่เขาเป็นเฉาะไว้ให้หน่อยหนึ่งนะครับมาเดี๋ยวเราเฉาะลูกปืนตัวเล็กออกก่อนตัวเล็กเฉาะง่ายนะครับ ทำไมถึงเฉาะง่ายผมมีหวีสับนะครับสั่งกึ่งได้เลยตัวนี้นะครับใครไม่มีนะครับ อัดได้ทั้งลูกปืนนะครับเฉาะลูกปืนได้หมดเลยนี่ผมจะใส่ไว้อย่างนี้นะครับ เห็นไหมนี่ผมจะใส่ไว้อย่างนี้เดี๋ยวขยับกล้องหน่อยนึงนะครับ ปึ๊บอย่างนี้เลย ใส่ไว้นะครับ แล้วก็นะครับ สับเลยนะครับ ปั้งทีเดียว หลุดแล้วนะครับเห็นไหมเวลาสับมันก็ดันออกนะครับ หลุดและ1ตัวนะครับตัวนี้ไม่ต้องใส่ที่ผมบอกนะครับ ไม่ต้องใส่เลย ถ้าเกิดใครเอาไปใส่นี่ โอ้โหนี่ครับ สตาร์ทไม่ติดโทษกันไม่ได้นะครับผมบอกแล้วว่าไม่ต้องใส่นะครับ <laughs> มันเป็นตัวลดกำลังอัดนะครับต่อไปแป้นนะครับผมก็จะใช้ตัวเดิมนี่แหละ วางอย่างนี้ นะครับ วางแบบนี้เลย นี่ แล้วก็ดันออกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวนี้ใช้ประโยชน์ได้เยอะมากครับ น่าซื้อติดร้านไว้นะครับสั่งทำได้นะครับ ใช้ประโยชน์อย่างเยอะเลย นี่เดี๋ยวเราจะดันออกนะครับ เราจะหาอะไรมาวางก็ไม่ได้มันนิ่มนะครับแป้นมันแน่นนะครับเราก็ต้องใช้ที่ช้อนลูกปืนนี่แหละวางนะครับแน่นแค่ไหนก็เอาออกได้เพราะว่ามันแข็งกว่านะครับเดี๋ยวฟังเสียงดูนะครับ เป็นไง เสียงดังป้งลังนะครับ หลุดแล้วนะครับทีนี้ก็วางลูกปืนได้เหมือนกันนะครับ ประโยชน์เยอะแผ่นเดียวนะครับอัดแป้นแคมได้ทั้งตัวเลยอัดได้ทุกรุ่นนะ PCX เอ่ย Scoopy เอ่ยนะครับ 110i ตัวเก่าอัดได้หมดเลยนี่ครับ หลุดแล้วนะครับ หลุดมาเป็น4อย่างแล้ว4ชิ้นแล้ว นะครับเอาชิ้นนี้ออกนะครับชิ้นอื่นยังใส่ใช้เหมือนเดิมนะครับชิ้นที่ไม่สำคัญเอาออกไปเลยนะครับ นี่ต่อไปนะครับก็ อัดแป้นแคมลงเหมือนเดิมนะครับ พร้อมกับลูกปืน นี่ผมจะอัดบนล่างเลยนะครับ เพราะว่าอัดทีเดียวครับเข้า2ตัวเลย นี่ครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ เสร็จเรียบร้อย นะครับทีนี้ครับอย่างที่บอกเลยตรงนี้สำคัญนะครับ จำได้ไหมเอ่ยนะครับ ตรงเนี้ยของเดิมมันจะมีร่องริมนะครับแต่เป็นแคมแต่งเนี่ยไม่มีแล้วให้เราวัด ทาบเอานะครับจากองศาเดิมนะครับ ก็คือนะครับเอาแคมของเดิมมันเนี่ย มาดูเลย ไอเสียตั้งไอเสียตั้งไอดีนอนไอดีนอนนะครับเล่นกันอย่างนี้เลยนะเพราะว่า มันไม่มีช่องอันเนี้ย แคมแต่งเห็นไหมมันกึงลดล้างขนาดมา มันไม่มีช่องให้ดูนะครับว่า ไอ้ติ่งตรงเนี้ยเราจะเล็งยังไงนะครับแต่ว่ามันมีบากมาอยู่ตรงนี้แทนเพื่อให้ง่ายเห็นไหม เพื่อให้ง่ายต่อการใส่นะครับเพราะปกติแล้วนะครับ มันจะบากไว้ข้างล่างนะครับแต่ว่าพออัดแคมแต่งนะครับนี่ เราก็ดูช่องนี้นะครับให้ตรงกับหัวเนี้ยแค่นั้นเองนะครับ เอานี้ลงก่อนนะครับ ไม่ใช้แล้วนะครับ ใช้ตัวนี้แทนนะครับ ลูกปืนข้างข้อนะครับ ของเหลือใช้ทั้งนั้นนะครับ ขายช่างโลก็ได้ครับตอนนี้เศษเหล็กแพงโลละ10 กว่าบาทนะครับ นี่ เห็นไหมดูติ่งนี่นะ กับรูนี่นะครับ วาง นะครับแหงนขึ้นฟ้าเลย นะครับแล้วก็ วางให้ตรง ปึ๊บแบบนี้เห็นไหม ตรงกันนะครับ ทั้งบนและล่างนะครับ ถ้าใครสายตาเอียงอันนี้ก็จะอัดยากหน่อยนึงนะครับนี่อันนี้วางทาบเลย อยู่กึ่งกลางไหมนะครับนี่เห็นไหม วางทาบรูไปเลยมองไม่เห็นติ่งข้างในแล้วนะครับอันนี้แสดงว่าอยู่กึ่งกลาง นะครับ พอได้แบบนี้เสร็จปุ๊บวางคว่ำลงอย่างนี้นะครับ เราจะอัดแคมลงสู่แป้นนะครับ จะอัดแคมลงสู่ แป้นเพจแคมนะครับจะไม่อัดเพจแคมเข้าแป้นเพราะอะไรนะครับเพราะผมถนัดแบบนี้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งจากการที่ผมทดลองมานะครับ การที่ผมเอาแคมขึ้นบนเนี่ยอัดแล้วมันตรงดีครับถ้าเกิดว่าผมเอาแคมไว้ข้างล่างแล้วแหงนแป้นขึ้นบนพออัดแล้วมันหมุนได้นะครับ ผมก็เลยเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับอัดง่ายด้วยนะครับเดี๋ยวดูนะครับดันเลย นี่ครับ โอ้ยแท่นโยกเลยครับขออภัยด้วยครับฐานไม่ดีครับไม่ได้แน่นนะครับ ฐานแท่นไม่ดีครับ เอาสเตอร์รองอยู่นะครับนี่อัดเสร็จแล้วนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ดู นะครับ รูเนี่ยครับเนี่ยเอาไขควงวางได้เลย นะครับ รูนี้อยู่กลางเป๊ะเลยเห็นไหม วางทาบงี้ก็ได้นะครับ นี่ครับ ยังไงก็ ผิดเพี้ยน เท่าเส้นผม นิดหน่อยนะ ให้ดูทุกมุมเลย นะครับยังไงก็ตรงถ้าเราเล็งตรงถ้าเราเล็งไม่ตรงอัดไปแล้วรูเบี้ยวไปอยู่นี่อัดออกอัดใหม่ได้นะครับแต่ผมเคยลองท่านี้นะครับเอาแป้นลงเอาแป้นวางท่านี้นะครับ วางเล็งไว้ตรงพออัดไปมันเบี้ยวหมุนไปยังไงก็ไม่รู้ของมันนะครับ อันนี้ก็ใครมีเทคนิคดีๆก็แนะนำได้นะครับ อันนี้ก็แบบสเต็ปบ้านๆนะครับทำให้ดูสำหรับคนที่จะเปลี่ยนแคมซิ่งนะครับโซนิกก็เปลี่ยนยากหน่อยนะครับซื้อไปถ้าไม่มีแท่นอัดก็เอาปากกาตีก็แคมพังแป้นพังหมดเลยนะครับ ก็ไปจ้างโรงกลึงอัดดีกว่านะครับก็ดูที่เขาอัด ได้มีเครื่องมือครบๆนะครับ มางานอัดแล้วเดี๋ยวเฟืองตัวนี้รูดบี้ถ้าอัดปิ้นอัดกินนะครับ ก็ต้องวางให้ดีอะวางให้ตรงนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ เปลี่ยนแคมซิ่งโซนิกนะครับ แล้วเดี๋ยวเรื่องกระเดื่องวาล์วนะครับ จากฝาเมื่อกี้ที่กระเดื่องมันสึก ผมก็ไปให้พี่เขาซื้อใหม่นะครับ กระเดื่องวาล์วโซนิกเบิกคู่พันกว่าบาทนะครับ คู่พันกว่าบาทเลยนะครับ ตัว500ถึง600แล้วแต่สถานที่นะครับ แล้วแต่ภูมิภาคนะครับ ไม่เหมือนกัน อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยว EP ต่อไปอยากดูอะไรก็เม้นไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ จะเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ช่วงนี้นะครับ ว่างครับ เดี๋ยวเข้าไปตอบนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ